พร้อมค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่อพิมพ์นพัฒน์ทับทิมนะคะชื่อหนิงนะคะเป็นพยาบาล อยู่ที่โพธารามนะคะเดิมตัวเองเนี่ยน้ำหนักประมาณ 59 ถึง 60อะค่ะอยู่ระดับนี้ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกกำลังกาย แทบจะอาทิตย์หนึ่งอะประมาณแค่วันสองวันแค่นั้นแต่ช่วงที่ทำงานหนักๆจริงๆไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วก็ระยะนี้ประมาณ2 ถึง 3 เดือนมาละที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายน้ำหนักตัวก็ขึ้นเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วก็ลงเวรมาแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ60ทีนี้ก็สรรหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองอ่ะผอมลงเพราะว่าชุดเนี่ยมันคับละมันเริ่มแบบ รบกวนชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ก็ เคยเลยทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่เขาว่าดีนักดีหนาเคยใช้ยา ลดความอ้วนแต่ว่าก็ไม่ได้มันไม่ไหวถ้ายาลดความอ้วนมันก็จะมี side effect แล้วก็จะมีทำให้เราเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์อะค่ะ เวียนหัวปวดหัวบ้านหมุนอะไรเนี่ยก็ไม่เอาละแล้วก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นที่เขาแนะนำมาก็ยังไม่ได้ผลอีกแต่ทีเนี้ยก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี้ยค่ะเมื่อ ประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ก็เริ่ม ลองดูอะลองดูอีกสักตั้งหนึ่งไหนๆก็ อยากจะลองแล้วทีเนี้ยก็ค้นพบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ก็คือได้รับคำ ได้ดูวิดีโอ ในช่อง Donation นะคะให้สัมภาษณ์เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แล้วก็ธุรกิจใหม่ทีเนี้ยเราก็สนใจเรื่องธุรกิจอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เราก็ต้อง ให้ความมั่นใจก่อนแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันใช้ได้ผลจริงๆหรือเปล่านะคะก็เลยลองสั่งน้ำ MAQUI BERRY ตัวเนี้ยลองมาใช้ก่อนเพราะว่า ในคุณสมบัติมันนอกจากเป็นสาร antioxidant แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการควบคุมไขมันแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยก็เลยสั่งมาทานดู ลองทานไปช่วงแรกเนี่ยน้ำหนักก็ยังคงที่อยู่นะคะขวดแรก คือจะทานเช้ากลางวันเย็นครั้งละ1 on นะคะตอนท้องว่างเสร็จแล้วพอสัปดาห์ที่2ก็ขวดนี้ทานได้1ขวดต่อสัปดาห์นะคะพอสัปดาห์ที่2น้ำหนักเริ่มลดลงมาประมาณ1กิโลแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สัดส่วนเนี่ยตัวเองกระชับขึ้น เสื้อผ้าชุดที่เคยใส่เนี่ย ก็จะใส่สบายขึ้นไม่แน่นอึดอัดแล้วแล้วก็ทานต่อไปพอสัปดาห์ที่เข้าสัปดาห์ที่3เนี่ยน้ำหนักลงไป2กิโลครึ่งนะคะแล้วพอทานหมดขวดที่3น้ำหนักลงไปอีก3กิโล รวมทั้งหมดแล้วอ่ะ3กิโลกว่าๆตอนนี้น้ำหนักเหลือประมาณ 54.5 กิโลค่ะจาก59กิโล ก็ตอนนี้เริ่มทานขวดที่ 4 แล้วค่ะ ก็อยากจะให้ น้ำหนักเนี่ยลงไปอีกสักนิดนึงยังไม่เป็นที่พอใจ <laughs> เคยลองหยุดทานขวดพอทานหมดขวดที่ 3ปั๊บเนี่ยเคยลองหยุดทาน พอหยุดทานแล้วก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ไม่มี side effect อะไร